สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยคนเก่าคนเดิม เป็นจังใดคือได้ยินข่าวว่า เอฟ ซี แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้โชคได้แม่นหยังอีกพ่อใหญ่ผาน
อย่าเอิ้นอย่าอย่าอย่าบอกกับอ้ายจังซี่ล่ะ
มาเหลี่ยม ฮะ ให้เอิ้นว่าจังไดคัน
ให้เรียกว่า พี่ผาน
ให้เอิ้นว่าพี่ผาน
แมน
เออเอิ้นจังไดก็ต้องยอมล่ะมื้อนี้มาเหลี่ยมโยบโยบมาคือเทวดาเทบัดที่นี่เป็นจังใด
อืม เอา มันจังสมฐานะ
ป้าถึงถูกเป็นตาหอมเป็นตาหวนเห็นไหม
อย่านี่ย่างไปร้านค้าดิ
เป็นจังได
บ่ค้าหือ
บ่กล้าเหอ
แมน
คือว่าแฟบนี่บ่ต้องเส้นแล้ว
เฮ้ย
ซ้ำแฟบกับเอ็มร้อยนี่แม่นบ่
บอกไปเลยขวดใหญ่
ขวดใหญ่
สาม
โอ้สามเลยคูณสามไปเลยว่าซั่นเถาะอ้าว
เออ
เป็นจังได
เลี้ยน จนสิล่ม
เจ้าสิล่ม
มาฟ้าว
โอ้
เออ
เอาเป็นจังไดได้ยินข่าวว่า เอฟ ซี แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี แฟนคลับของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง เอฟ ซี แฟนคลับของบอสโจคือได้โชคได้ลาภหลายแถวพญผาน
บ่ถือได้เชียงงัว
ว่ากันว่าหลังจากเปิดฤดูกาลสาวน้อยลำเพลินโชว์ผ่านพ้นไปแล้วแม่นบ่
อืม
เมื่อคืนนี้คนเขาไปเบิ่งในไลฟ์สดเนาะพญคำผานเนาะ
ครับ
ล้านแตกอ้าวเป็นจังใดพ่อตั้งแต่ตื่นมาแม่นบ่พญคำผานวันใหม่วันที่หนึ่งกันยายนพี่น้องบอสโจน้องอุ๋งอิง
อืม อืม อืม
สาวน้อยเพชรบ้านแพงให้โชคให้ลาภขึ้นกับ เอฟ ซี แฟนคลับเลย
ครับ
เอาเริ่มจากเหตุการณ์แรกเป็นจังใดพญผาน
ฮะ
เริ่มจากเหตุการณ์แรก
เหตุการณ์แรกบ่
อืม
หลายๆคนว่าเนาะ
จังใด
ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถผู้ใด
ทะเบียนรถบอสโจ
บอสโจ
เอาผาด
โอ
ขั้นใหม่เลย
้ซอนุเซอร์ไพรส์
แมน
อ่าแห่ปะอ่าแชร์ไปไม่ต้องซูมนั่นบ่
แมน
ทะเบียนอิหยังก็พญผาน
สี่ห้าสี่เก้า
สี่ห้าสี่เก้า
อืม
มันไปตรงกับอันใดบัดนี้
สองตัวล่างนั่นดิ
สองตัวล่างแอดมินหน่อยบ่ค่อยสันทัดเด้พี่น้องอีหลีข่อย
สี่เก้ากับเก้าสี่
คือว่าข่อยบ่เคยซื้อเลยเว้าซื่อๆซะข่อยบ่ฮู้เรื่องข่อยคือซื้อบ่เป็นเลยมันเถาะ
ซื้อเลขบ่กลับ
เออ
เออ
เป็นจังใด
กลับเบิด เออ
กลับหมด
แมน
กลับหมด
เอฟซีเฮเติม
โอ้
เออ
อันนี้คือเหตุการณ์แรก
<laughs>
อันนี้คือดอกแรกบอสโจให้โชคบอดอกแรกให้ให้โชคกับ
ดอกแรก แมน
เอฟ ซี แฟนคลับดอกแรกแล้วแม่นบ่
อืม
ทั้งบอสโจแล้วก็ซอนุชนั่นล่ะแม่นบ่ล่ะมานำกัน
แมนแมน
แล้วเหตุการณ์ที่สองเป็นจังใด
พอการใช่
อืม
ยานี่เอิญเสียเสียการ
เสียการเสียการชัยอืม
เสียการใช่แล้วว่าเบาๆ
เบาๆ
ครึ่งแสน
ครึ่งแสนพี่น้อง
แมนห้าหมื่นแต้ม
อันนี้คือว่าอาจสิบวกลบกบ อันนั้นอันนี้แล้วอาจสิรวบยอดบ่ทันได้หมดก็ได้อาจสิมีเล็กมีน้อยอีกก็ได้
แมน
แต่ว่าที่แน่ๆก็คือครึ่งแสนยั่งว่าซั่นเถาะ
อืม มันสืบเนื่องมาตั้งแต่หลายมือแล้ว
จังใด
เล่าฝัน
อ่า
อ่า เราฝันว่าหนอนนี่ไต่เต็มตัวแล้ว
สิได้โชคได้ลาภตัวนั้น
แล้วก็ยี่สิบห้าที่ผ่านมานี่
อืม
วันเกิดเราจำได้ป่ะ
เพิ่นทำบุญใหญ่พ่อใหญ่ผาน
อายุครบสี่สิบเก้าปี
ปาดปานนั้นล่ะบ่
เออ
เอาแล้วคือบ่ทันเฒ่า
ฮะ
แล้วคือบ่ทันเฒ่า
เฮ็ดนาแอป
แม่นบ่
แอปเด็กน้อย
บ่แม่นพ่อใหญ่ผานตอนนี้ต้องเอิ้นเสี่ยแล้ว
หืม
เจ้าสิไปเว้าจั่งซั้นบ่ได้เดะ
หืม
หาเพิ่นมีเมตตาไมตรีส่งตอบกลับมาจั่งซี้แหมเหลือเศษเหลือเงินทอนจั่งซี้แหม
บ่งึด ผ่านไม่งึด
เอาผ่านบ่เงิดแต่ว่าแอดมินน้อยเงิดอยู่
ผ่าน วันนี้ผ่านไม่งึด
<laughs> แต่ว่าแอดมินน้อยเงิดอยู่
อืม แล้วแต่
เอาแล้วแต่แม่นบ่
อืม เออนั่นล่ะบัดที่นี่แล้วมาฝันอีก
ว่า
เออกับฝันอันเก่านี่ล่ะ
โอ้
อืม
ฝันนั่นฝันซ้ำว่าซั่นเถาะ
ฝันซ้ำ
ป๊าดถึงโถ
กับมื้อวานนี่เด้
จะ แนวใด
เฮาไปเปิดวงลำเพลินโชว์เนาะ
เออ
พอดีพ่อยายไล่
อย่าว่าอย่าว่าเราไปเปิดวงไปร่วมงานเปิดวงซะซั้นว่าเราไปเปิดวงมันคือเป็นคนใหญ่คนโตโพดเราไปร่วมงานเปิดฤดูกาลว่าซั่นซะ
ใส่คำบอกผิด
เออ
ขอโทษขออภัยพี่น้อง
นี่ล่ะใส่คำเว้าผิดแค่น้อยเดียวพ่อใหญ่ผาน
ไปเบิงสาวหน่อยลำเพลินโชว์เปิดวง
เออ เพิ่นเปิดวง
อืม พอดีพ่อยายไล่
แนวใด
ก็เลยสอบถามเล่าตามที่พี่น้องเห็น
อืม
ในคลิป Mungkorn Esarn ไปย้อนเบิ่ง้ได้
โอ อืม
เออเราว่าสิบ่ขึ้นกับวงอ่าใหญ่แล้วตอนนี้
ขอยุติบทบาท
ปีหนึ่งขอพักก่อนเพราะว่าปวดขา
ค่ะ ค่ะ
เออเราก็เลยเว้าเรื่องนี่ล่ะ
เรื่องความฝัน
ความฝันนี่ล่ะ
โอ
เออ้ เราก็เว้าย้ำชัดเจนเด้
เออ
แล้วว่าเลขไผสิซื้อตัวใดก็สร้างแล้วว่าไผสิซื้อตัวนี้ล่ะ
อืม ความฝันลาว
แล้วว่า แมนก็คือทะเบียนรถเล่ากับความฝันนี่ล่ะอ่า
ทะเบียนรถลาวอิหยังเอา
ข้อยจำผิดจำถูกว่ามันหกศูนย์เก้าว่ะ
หกศูนย์เก้า
เออที่ข้อยเจ็บขี้อยู่ที่หนึ่งนั่นนะเออ
อืม
ข้อยมันปิ้นนี่ที่เต็มตีนเลยดิ
คือว่าสรุปก็คือออกอายุของพ่อกานต์ชัยเต็มๆ
ออกอายุ เล่าว่า
เออ
หนอนไตเต็มตัวแล้วนั่นล่ะเอฟซีแฟนคลับก็ได้ยินบางคนนี่ได้โชคได้ลาภนำสั่งทางช่อง
เออ
Mungkorn Esarn
โอ
เออ้นี่ล่ะเป็นหยังจังหวะบ่ได้อ่าให้ผู้ใดงมงายแต่บางครั้งเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็มาเว้าสู่กันฟังซื่อๆ
อืม อืม
เออบ่เป็นหยังดอกพ่อถ้าออกแล้วโอ้ยไปยังผ่านคือบ่บอกแน่จังซี่นะ
สั่นบุญสัมพันธ์ สั่นบุญสัมพันธ์ บุญฮอดบุญถึงกัน
เออเงินเทวดา
เออเงินเทวดาบุญฮอดบุญถึงบุญจองใส่กันจั่งซี้แหมพ่อใหญ่ผาน
อืม
มันก็ได้โชคได้ลาภนำเพิ่นเท่านั้นล่ะ
อืม อืม
แล้ว เอ่อ บ่เท่านั้น
อืม
มื้อคืนนี่เห็น เอฟ ซี แฟนคลับคอมเมนต์เข้าไปหลายๆช่องน้องอุ๋งอิ๋งลงจากเวทีแม่นบ่ ไปนั่งรถพ่อกานต์ชัย
อืม
ถามหาเจ้าของรถแม่นบ่
อืม
พันมันผันไปดันออกอายุของพ่อกานต์ชัย
เออ
เออ เพิ่นก็เลยว่า
เอฟซีกระจอบ
เออ เพิ่นก็เลยว่านี่ล่ะ อันอิหยังก่อ เทพธิดาแห่งโชคลาภว่าซั่นเทพธิดาแห่งโชคลาภว่าซั่น
แห่งโชคลาภ แมน แค่นั้นยังบ่พอ
มีอีก
บังเอิญเกินไปไหม
จั่งใดอีก
เสี่ยอาร์ม
เสี่ยอาร์มไทยรถแห่
เสี่ยอาร์ม
เจโอ
อ่า
วัน เป็นรุ่นแรกของบอสโจ
ท้าทายระบบ
มื้อนั้นข่อยว่าเออมื้อนั้นข่อยว่าสิเข้าไปทักเพิ่นอยู่
อืม
ถ้าเพิ่นเบิ่งคลิปนี้เนาะแต่ว่าเนื่องด้วยว่าเห็นเพิ่นกำลังยากพ่อใหญ่ผาน
อืม
บ่แม่นว่าจังซั่นจังซี่เด้เห็นเพิ่นกำลังยากอีหลีพี่น้องที่แรกตั้งใจอยู่ว่าไปนี่ถ้าเห็นเสี่ยอาร์มไทยรถแห่สิเข้าไปไปขอคุยกับเพิ่นอยู่
อืม คือบ่บอกข่อยแหน่คัน
ข่อยเห็นเพิ่นอยู่แต่เพิ่นยากเพิ่นแล่นซ้ายแล่นขวาอยู่
ข่อย เหลียวบ่เห็นไผเมื่อวานบ่ายๆ
เออเจ้าบ่เห็นผู้ใดจักคนดอกพ่อใหญ่
แมงหิ่งห้อยออกตาข่อย
แมงหิ่งห้อยออกตา
ข่อยกินข้าวบ่ตรงเวลา
บ่แม่นอันเออบ่บ่แม่นว่าหนักเครื่องดื่มเด้อพี่น้องแต่ว่าเบาหวานเออเออจังซี่ล่ะเพิ่น
อืม เบาหวานขึ้น น้ำตาลตก
น้ำตาลตก
เมื่อวานกินข้าวบ่ตรงเวลาเมื่อวานนี่
อืม อืมอืมเฮาต้อง save กันไว้พ่อใหญ่ผาน
อืม อืม
มีกันสองคนเฮาต้อง save กันไว้นั่นล่ะพี่น้องน้ำตาลตกบ่แม่นว่าหนักแนวอื่นมื้อวานนี่ก็เลยเหลียวบ่เห็นผู้ใดว่าซั่นเถาะเอาแล้วเป็นจังใดบัดนี้น้องอุ๋งอิ๋งขึ้นรถแห่
อืม แม่น ไปขึ้นรถแห่เอฟ
อืม
ซี แฟนคลับก็แห่ซุ่มตัวบัดทีนี้
ซูมหยังอีกล่ะ
ซุ่มป้ายทะเบียนนั่นน่ะ
ซูมป้ายทะเบียน
เออ ไทยรถแห่คันเหลืองๆ
ป้าย ป้าดเฮาแล่นนำก้นเพิ่นแม่นบ่
กะจักสิฟุกบ่ฟุก
บังเอิญไปไหม
บังเอิญเกินไปไหม
จังใดพ่อใหญ่ผาน
ทะเบียนรถบัดเจ็ดศูนย์หกศูนย์บัดนี้
บาดนี่จังบักสังเลยบัดนี้
ก็ไปตรงกับรางวัลที่หนึ่งอีกซ้ำๆบัด
เออ
เออ
คือว่าหลังจากสี่โมงแลงไปของมื้อนี้เนาะ
อืม
ถ้าผู้ใดเป็น เอฟ ซี แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือว่าบ่ถืกจักเคียงหัวพ่อใหญ่ผาน
อืม
งวดนี้ข่อยเว้าได้เต็มปากเต็มคำอยู่เพราะว่าพ่อใหญ่ผานเราก็ได้มาแหน่อยู่จังซี่นะ
อืมคันข่อยถูกเนี่ยบ่มีผู้ว่าบ่ถูก
แม่นบ่
อืม
คือว่าราบเป็นหน้ากลอง
โอ้ยปกติแล้ว เอฟ ซี เฮเต็มๆข่อยบ่ถูก
ถึงหมด เออ
เออ เพราะว่าหยังข่อย
แต่ว่างวดนี้ขอขอแหน่วาจั่งสิบ่
ขอ เพราะว่า เอฟ ซี แฟนคลับคอมเมนต์เข้ามาเพราะไงเจ้าสิมีโชคเจ้าบังเอิญไปพ้ออุ๋งอิ๋งไปพ้อลูกสาวโดยบังเอิญนี่บ่แม่นเรื่องบังเอิญเด้เจ้าสิได้โชคตัวบัดน่ะข่อยเลยซื้อเพราะปกติข่อยบ่ใครซื้อ
อืม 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 โอ
บ่ซื้อเพราะว่าหยังข่อยว่าข่อยดวงข่อยบ่ใครมี
้ อืม
ข่อยย้านไปขาโชคขัดลาภ เอฟ ซี แฟนคลับ
อืม
เกิดผู้เพิ่นติดตามลูกติดตามเต้าข่อยเลย
กับพอดีมื้อวานพอกันชัยมานั่งเว้ากันพอกันชัยก็เลยให้เต็มๆแม่นบ่มื้อวาน
เต็ม
อันนั้นก็นำแม่นบ่
อืมแม่น
อืมแต่ว่าบัดคลิปรุ่นผันเว้าเรื่องอื่นไป
บอกให้คนสิถูกซื้อจังได๋ก็ถูก
แม่นบ่
แม่น
ถ้าแต่ว่าก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์ในคลิปนั้นอ่าของเฮาอยู่ว่าได้นำคลิปนี้จังซี้แหมอืมก็ดีใจนำ
นั่นล่ะก็ดีใจนำ เอ้าอย่าเว้าหลายยายห่างเท่าหน่อย
เป็นหยัง
บางคนพุ่นเด้
จั่งใด
อุ๋งอิ๋ง
อืม
เกิดพ่อสอใดเจ้าฮู้บ่ปะนะว่านั่น
พศพศหรือว่าคศ
เออ พ่อสอ
พศมันเป็นพุทธศักราช
พุทธศักราชนี่ล่ะ
พุทธศักราชบ่
อุ๋งอิ๋งเกิดพ่อสอสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
สี่สิบเก้า
บังเอิญเกินไปอีก
ป๊าดถึงโถ
อืม
ข่อยเงืดข่อยบ่ได้เงืดอันใดเด้
อืม
ข่อยเงืด เอฟ ซี แหม
เป็นหยัง
เอ้าเพิ่นคือแบบโอ้ยข้อมูลแหมพ่อใหญ่พาน
อืม
<laughs> โอ้ข่อยยอมข่อยยอมเป็นตาเงืดอีหลี
เป็นตาเงิดอีหลี เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยนี่ตีคันสมมุติว่าตั้งใจเรียนเนาะ
อืม
ข่อยว่าได้เป็นนักวิทยาศาสตร์ หรือว่าเป็นนักวิทย์คณิตระดับโลกเลยเด้
อืม
เพราะว่าสิ่งที่เราคาดไม่ถึง เอฟ ซี แฟนคลับ คิดได้
คิดได้
อืมแม่นเอ้านั่นล่ะบัดที่นี่ก็เลยนำมาสู่ โชคลาภของ
นี่ล่ะ
เอฟ ซี แฟนคลับว่ากันว่าเฮ้ตึม
เฮตึมสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับของ
เอฟซีสาวน้อย
สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะก็ดีใจนำสู่ผู้สู่คนถือว่าเพิ่นให้โชคให้ลาภแนวใด
แล้ว แล้วแล้ว บอกเว้าเป็นเสียงเดียวกัน
ว่า
สิโอนมาไล่ให้ลูกสาว
โอ
หลาย้แห้ง
หลายแฮง
แม่น
เปิดฤดูกาล
เชื่อว่าเปิดฤดูกาลล้านแตกอีกแน่นอนสำหรับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพียงแพงเอ้าแต่ว่าเฮาบ่เว้าหลายดอก
ค่ะ อ้าวใจเย็นๆ
เพราะว่าเข้าใจความรู้สึก
ความรู้สึกผู้ใด
ความรู้สึกของคนที่เพิ่นบ่ได้บ่ถือเพิ่นสิมั่นใส่เด้คือยังทุกๆงวดข่อยสิโอ้ยจะแม่นเว้าแต่อันเก่าเนาะเออ
โอ้ โอ้ ขิวจั่งซี้บ่ เออ ตอกย้ำอยู่หั้นล่ะแม่นบ่
ไปย่างไปไสกูว่าแล้วข่อยก็บอกแล้วตัว
อืม อืม
เออเจ้าจำบ่ได้ติจังซั่นจังซี่เฮาผู้บ่ถือนั่นแหมมันออกไปแล้วเฮาก็โอ้ยข่อยก็เมื่อย
อืม ก็ เอา
อืมเอาจังซั่นพี่น้อง
จั่งซั้นแหล้วเนาะพี่น้องเนาะก็ดีใจนำสำหรับ
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเรียกว่าอ่างานนี้ถือกันหลายอยู่รับเละว่าซั่นเถาะ
แม่น แต่ว่าถามว่าได้หลายบ่ก็บ่ได้หลายแฮงดอกพ่อก็พ่อสิได้เฮ็ดมาไล่ให้ลูกสาวรอบหน้า
ค่ะ อืม
อืม
จั่งซั้นติพ่อใหญ่
แม่น
โอ้
อืม
ให้มันยั่งแหน่ล่ะ
หือ
ให้มันยั่งแหน่ล่ะ
บ่ใส่
บ่ใช้บ่
เออสิไปเซ็นคือเก่า
บ่
เดี๋ยวนี้ซาว่าข่อยถือกหลายเดี๋ยวนี้แม่นไปเอาหยังก็ได้
อืม
อีหลี
บ่แม่นเพิ่นมาท่าเจ้าหน้าบ้านแล้วบ่
หึ
ข้อยว่า
บ่ท่าดอกหัวแต่ใส่นี่เบิด
เพิ่น ฮะ
อีหลีเดี๋ยวนี้ว่าถ้าข่อยย่างไปถามวึ่นๆ
เอาอีกไหมบ่
สิเอาภาษาหยังซ้ำนี่แม่นเอาหัวเป็นตัวก็ได้ดิบ่ได้วางพกเงินพกบาทดิเอาจังซั่นลาพี่ลาน้องเลยหน่อย
อ้าวจั่งซั้นพี่น้องสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ยเปลี่ยนเป็นคนละคนทันทีเนาะ
ต้อง